ก็สวัสดีครับผมพบกันในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ งวดนี้นะครับผมให้เด่นหกนะครับเด่นหกก็คือวิ่งหกบนหกล่างนะครับงวดวันที่สิบหกนะครับ ส่วนเลขแพ้เนี่ยนะครับผมจับห้าตัวที่หนึ่ง หก แปด สี่ เก้านะครับหนึ่ง หก แปด สี่ เก้านะครับ วินสามตัวเนี่ยก็จะมีหนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง แปด เก้านะครับสี่ หก แปด สี่ หก เก้า สี่ แปด เก้าแล้วก็หก แปด เก้านะครับ อ่าสองตัวก็จะมีอ่าหนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า หก แปด หก เก้าแล้วก็แปด เก้านะครับ อ่าส่วน แต้มดับแต้มเด่นหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับถ้าใครมีสูตรก็ ลองพิจารณาเทียบเทียบเทียบกันดูนะครับเผื่อจะเข้าสามตัวตรงๆนะครับเหมือนกับงวดที่ผ่านๆมานะครับ วันนี้นะครับถ้าใครที่กำลังรอคอยแล้วก็ชื่นชอบอยู่ในส่วนของ ซองคำชะโนดนะครับก็ ติดตามกันได้เลยนะครับ คู่เงินนะครับให้แปดนะครับคู่ทองให้เจ็ดนะครับ เด่นแปดนะครับก็จะมีแปด ศูนย์ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด เก้า หนึ่ง แปด ห้า แปด เจ็ด แปดนะครับ ส่วนเจ็ดก็จะมีเจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ดแล้วก็แปด เจ็ดนะครับ ของเขาก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ จัดไปนะครับสำหรับคำชะโนดนะครับ และหลายงวดที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับคำชะโนดก็ไม่เคยเป็นสองรองใครนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนงวดนี้นะครับ ก็ มีอยู่ประมาณนี้นะครับหากใครชื่นชอบก็ฝากกดติดไลค์ กดติดตาม